สวัสดีครับ ชาว Mitsubishi อ่า Pajero และอ่าไททันนะครับ สำหรับท่านที่ใช้ อ่าเครื่องเสียงตัวติดรถมานะครับ ตัว ที สิบสาม ตัว t ยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่าที่อยู่ในคลิปที่เป็น t ยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการจับคู่นะครับ อ่าอุปกรณ์เสียง เพื่อที่จะเล่นเสียงจากเครื่องเล่น เสียงเข้ามาในวิทยุนะครับ โดยการแชร์ผ่านทางบลูทูธนะครับ อ่าในวันนี้จะใช้ตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ เป็นตัวอ่าเชื่อมต่อ นะครับอ่ะโอเคนะครับ เราไปที่เมนูก่อนเลยนะครับ เมนูนะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ นะแล้วเลือกที่บลูทูธนะครับ อ่าจับคู่อุปกรณ์บลูทูธ โอเค ให้เลือกไปที่อุปกรณ์เสียงนะครับนะ ตอนนี้อ่าเราจะฟังเสียงเพลงนะครับ จากเครื่องเล่น เสียงนะครับ แต่ถ้าเราจะจับคู่เพื่อใช้โทรศัพท์มือถือผ่านวิทยุ นะครับ เวลาที่มี โทรศัพท์เข้ามาหรือเราโทรออกเรากดรับสายที่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็เสียงก็จะออกที่วิทยุเลยถ้าให้เราเลือกโทรศัพท์มือถืออ่าแต่ในที่นี้เราจะเลือกเป็นอุปกรณ์เสียงนะครับ เราจะฟังเพลงนะครับ อ่าโอเคอุปกรณ์เสียงเราก็ใส่รหัสไปเลย สองแล้วแต่เราใส่นะครับ อันนี้ ใส่อะไรก็ได้นะครับนี่ในที่นี้เอาหนึ่งสองสามสี่นะครับ กดตกลงนะครับอ่าหน้าจอเขาจะแจ้งอย่างนี้นะครับ ให้รักษาหน้านี้ไว้และค้นหาจากอุปกรณ์เล่นเสียงผ่านบลูทูธที่ต้องการจับคู่นะครับ ชื่ออุปกรณ์ตัวนี้ชื่อว่าคานิวินะครับ รหัสผ่านก็หนึ่งสองสามสี่ที่เราใส่ไปเมื่อกี้อ่าคราวนี้เราก็มาที่หน้าจอมือถือของเรานะครับ อ่าแล้วก็วิธีการ อ่าตั้งค่าของบลูทูธนะครับ นะ เลือกเข้าไปที่บลูทูธอันนี้ก็แล้วแต่มือถือของใครของมันนะครับ เข้าไป นะให้ให้มือถือเรามาสแกนหาบลูทูธนะครับ ให้หาชื่อคาเนวีนะครับ ว่ามันเจอไหม อ่า นี่เจออุปกรณ์ที่พบนะครับ กดกดไปเลยคาเนวีนะครับ มันก็จะบอกว่ากำลังจับคู่นะครับผม อ่า อย่างนี้เขาจะถามว่าจับคู่คาเนวีไหมนะครับ จับคู่ อ่า ที่หน้าจอวิทยุก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้กดจับคู่ที่โทรศัพท์แล้วกดตกลงที่หน้าจอนะครับ กดตกลง โอเค อันนี้มันก็จะบอกว่ากำลังจับคู่ อ่า อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วครับ ชื่อโทรศัพท์ที่มันเจอ มันจับคู่เรียบร้อยแล้ว อ่า ต่อไปเราก็จะลองเปิดเพลงฟังจากมือถือนะครับผม นะ แต่ทุกครั้งที่เราจะเปิดเพลงนะครับ ให้เรา อ่า ไปเลือก นะครับ ไปเลือกที่บลูทูธก่อนนะครับ ทุกครั้งเลย นะครับ ให้เลือกที่บลูทูธก่อนเลย นี่นี่โอเคนะครับ เมื่อเราเปิดบลูทูธแล้วเราก็ไปเปิด เครื่องเล่นนะครับ ตอนนี้ก็เล่นแล้วนะครับผม นะ เสียงมาแล้ว นะครับ นะนี่เป็นการแชร์จากเครื่องเล่นอ่าเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือเป็นเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม หรือเป็น iPod iPad อะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับ ที่มันสามารถแชร์บลูทูธได้นะครับ ก็ทำการจับคู่อย่างเงี้ย นะครับ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็ มีบางท่านนะที่ยังสงสัยอยู่ยังยังยังงงๆอยู่นะครับ ก็เลยทำคลิปขึ้นมาใหม่ให้ดู นะครับ ว่าทำการตั้งค่ายังไงนะครับ อ่าเราไปดูใหม่นะครับที่เมนูนะครับ การตั้งค่า นะครับ บลูทูธนะครับ อ่าตอนนี้ มันจะมีรายการอุปกรณ์ที่ถูกจับคู่ไว้แล้ว เมื่อกี้นี้เราจับคู่ไปแล้วนะครับ อ่าปึ๊บเลือกดู เป็นโปโกะเมื่อกี้นะครับ อ่ะ ส่วนไอ้มือถือ โทรศัพท์มือถือที่ถูกจับคู่อยู่ครับดู นะครับแค่นี้นะครับ นะ ก็ลองไปกดดูนะครับ ถ้าทำตามขั้นตอนนี้รับรองว่ายังไงก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรยากเลยง่ายมาก ๆเลย นะครับผม โอเค นะครับผมสำหรับ การจับคู่ บลูทูธนะครับ สัญญาณเสียงเพื่อเล่นเสียงนะครับ ของอจอรุ่น ที ยี่สิบเอ็ด หรือ ที สิบสาม นะครับ ที สิบสอง นะครับ ก็จะทำเหมือนกันนี่แหละ นะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ อ่า โอเคครับ สวัสดีครับ